ไปไหนต่อ
กลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ชมครับถามคุณลิซ่าคุณเนี่ยว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตเคยดูหนังกลางแปลงบ้างไหมฮะ
ไม่ทันอ่ะคุณเป้
ยังอ่ะ
ไม่ทันหรอก
โอ้
เป๊ะทันเหรอจ๊ะ
ผมเคยดูล่าสุดตอนห้าขวบ
จริง
โอ้โห
มาฉายอยู่หน้าบ้านผมเลย
รีบบอกอายุ
เออนะฮะ
ยัง
แต่ที่อุตรดิตถ์นี่เขามีจัดงานหนังกลางแปลงด้วยนะครับแบบย้อนยุคเลยเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็นอยู่นะครับก็เลยมาดูหนังกันชิลๆกลางแปลงเออสบายๆ
ค่ะ สบายอากาศดีเนาะ
ก็ย้อนยุคด้วยนะครับเดี๋ยวดูภาพกันเลยครับคุณผู้ชมครับคุณพงศักดิ์ทองลิขิตกุลนะครับเป็นประธานชมรมภาพยนตร์ธุรกิจบันเทิงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็ไปนำภาพยนตร์กลางแปลงหรือที่เรียกว่าหนังกลางแปลงนะครับที่ชาวบ้าน
ค่ะ
เรียกอีกชื่อหนึ่งเนี่ยว่าหนังเร่นะครับมาฉายให้กับประชาชนทั่วไปได้ชมกันวิธีแบบดั้งเดิมเลยนะครับก็คือใช้ผ้าใบตรงกลางสีขาวแล้วก็ขอบน้ำเงินมาติดตั้งเป็นจอหนังนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาขึงล้อมรอบให้เป็นเหมือนโรงภาพยนตร์เลยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเบาะอาจจะไม่มีนะแต่คนต้องพกเสื่อมาดูกันเอาเองนะฮะแต่ว่ารอบด้านก็จะมีผ้าใบขึงเหมือนเป็นห้องอ่ะนะครับ
ค่ะ อ๋อแล้วเป็นตั๋วอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ขายตั๋วกันประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ สามสิบห้าสิบบาทนี่ฉายสองเรื่องควบเลยนะฮะเป็นหนังชนโรงด้วยเออ
โอ้หนังวัยรุ่นด้วย
เมื่อกี้แอบมีเห็น
อืมไอไฟไอไฟ
ไอ้ไฟว่า
เออก็เป็นหนังที่เขาฉายตามภาพยนตร์นี่แหละมาฉายเป็นกลางแปลงนะครับก็หลายคนเลยมาครอบครัวมาชมภาพยนตร์มาชมหนังกลางแปลงกันนะครับอากาศก็เย็นสบายนะครับเรียกว่าอาจจะเป็น
ไฟ thank you
ยุคท้ายๆเนาะที่เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ในกรุงเทพก็เห็นเหมือนกันนะ
น่าจะมีอีกนะ
เออ มีตามแบบศาลเจ้าที่เขาเวลาจัดงานเฉลิมฉลองกลางคืนแล้วเขาจะเอาหนังกลางแปลงเนี่ยมาฉายด้วย
เนาะ อืม อยากให้มีอีกอ่ะ
แล้ว
เนาะ
เออแต่ผมว่าข้อจำกัดของหนังกลางแปลงคือต้องฉายกลางคืน ใช่ไหมไปฉายกลางวันมันมองไม่เห็น
อืม ใช่ต้องแบบสภาพอากาศเหมาะสมหน่อยเนาะพื้นที่อำนวยนะจัดบ่อยๆดูนะคะ
เออ ครับ โอ้โหตอนนั้นผมดูเรื่องตอนเด็กๆอะคนเหล็กอะอาโนชวาสเนเกอร์
หนังกลางแปลงเนี่ยนะคุณ
โอ้โห
เออ
เป้จริงป่ะ
เอาอาโนมาฉายตอนเด็กๆ
เลิศ